สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนรอว่าเราจะรวยเราจะเฮงเราจะปังไปด้วยกัน ซึ่งแก้วเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ แต่วันนี้พอดีอยู่นอกสถานที่มาทำธุระนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เลยรีบทำคลิปในร้านกาแฟเสียงอาจจะไม่ชัดหรืออะไรยังไงบ้างก็ต้องขอโทษด้วยเนาะก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าวันนี้อยากจะเสี่ยงโชคถ้าในกรณีแนวทางหวยรัฐบาลแก้วลงไว้แล้ว ไปดูย้อนหลังเอาได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้สำหรับเป็นแนวทางของการเสี่ยงโชคหวย หุ้นหวยอะไรอย่างเงี้ยใครอยากจะไปปรับใช้แบบเป็นอันอัปเดตก็แล้วแต่เลยนะคะ คนวันอาทิตย์กับคนวันเสาร์ใน2วันนี้วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภไม่ว่าจะเป็นอายุหรือวันที่ท่านเสีย หรืออายุที่ท่านเสียชีวิตก็ได้นะคะ นั่นสำหรับคนวันเสาร์และวันอาทิตย์ย้ำนะคะ เสาร์กับอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ถ้าวันนี้อยากจะเสี่ยงโชคนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อรหัสกด ATM วันนี้รหัส ATM หรือรหัสกดเงินของคุณจะให้โชคให้ลาภในกรณีที่คุณไม่มีรหัส ATM เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้ผ่านแอปเนาะก็ซื้อเป็นเลขไอ้นี่ได้ค่ะเลขรหัสกดเงินในแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่เกิดในวันอังคาร วันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภคุณ วันนี้ขอให้รวยขอให้ปังขอให้เฮงนะคะคนวันอังคารแต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดคุณไม่มีแฟน แก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับ อะไรนะไม่มีแฟนให้ซื้อเลขเกี่ยวคนที่คุณแอบรักแอบชอบแต่คุณไม่มีใครที่แอบรักแอบชอบเลยก็เอาคนที่คุณรักที่สุดก็ได้ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่สาวน้องสาวได้หมดค่ะ แล้วก็พอมาต่อกันที่วันพุธวันพุธให้ซื้อเลขยานพาหนะ เลขการขับขี่ จะเป็น ยานพาหนะที่ใช้หรือใบขับขี่ที่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าในกรณีที่คุณ ไม่มีรถหรือใช้ก็เดินทางไปไหนมาไหนใช้รถอะไร ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อันนั้นก็ได้ค่ะ แล้วมาต่อกันที่วันพฤหัสบดีเนาะวันพฤหัสในวันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดย้ำนะคะ คนวันพฤหัสให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดนะ วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์เหมือนหมอแก้ววันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเอกสารราชการอาทิเช่น บัตรประจำตัวประชาชน เลขทะเบียนบ้าน หรือถ้าวันนี้คุณต้องมาติดต่อหน่วยงานราชการเหมือนแก้วก็อาจจะซื้อบัตรคิวของหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ แล้วพอมาต่อกันที่ สิ่งสุดท้ายที่แก้วอยากจะพูดวันนี้ว่า ถ้าถูกหวยกันแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อวานแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้นะคะย้ำว่าหวยรัฐบาลเลขวิ่ง ที่แนะนำให้วิ่งกันก็จะมี 3 ตัวก็คือเลข 2 เลข 4 เลข 1 แล้วเลข 4 แก้วเน้นว่ามันอยู่หลัก 10 ค่ะสำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะสำหรับหวยรัฐบาลแก้วย้ำเลข 3 ตัวท้ายให้แล้วนะ 2 4 1 เลข 4 อยู่หลัก 10 ค่ะ บ๊ายบาย